อ่ะก็สวัสดีครับ อีกคลิปหนึ่งพี่น้อง เออก็ เหมือน เหมือนที่ผ่านมาอีกแล้ว เออปุ๋ยรับรวงคือเก่าพี่น้อง เออคือเก่า ก็มี เอฟ ซี ถามมาตลอดพี่น้องเรื่องปุ๋ยฮับห่วงนี่ สูตรนั่นสูตรนี่ก็ได้ ก็เหมือนที่ผมพูดไปนั่นแหละไอ้ปุ๋ยรับรวงนี่ผมผมจะใส่สูตรไอ้ ไอ้ยี่สิบห้ายี่สิบเนาะ เออหรือว่า สูตรใกล้เคียงอืมแต่ปีนี้น่าจะเป็นสูตรเอ ยี่สิบห้ายี่สิบห้าคิดว่านะ เออแต่มันคงจะได้ใส่รอบเดียวผมคิดว่านะเพราะว่า นาผมก็ อีกแปลงหนึ่งกะ หญ้ามันรกน้ำมันบ่มีพี่น้องผมใครผมก็สงสัยสิได้ตัดแล้วก็สิได้ใส่ปุ๋ยรอบเดียวเลย อืมแล้วมี เอฟ ซี มันถามมาบอกว่า คือปุ๋ยสูตรที่ผมบอกไปเนี่ยมันไม่มีมันบ่มี อืมคือว่าล่ะมันบางพื้นที่มันก็ ปุ๋ยแต่ละพื้นที่มันก็บ่คือกันนะเนาะเออเพราะว่ามัน มันคนมันนิยมใช้กับคนมันไม่นิยมใช้เออพ่อค้าเขาก็ไม่เอามาขายแม่นบ่เออเพราะว่ามันมีแต่ปุ๋ยสูตรสิบห้า สิบห้า สิบห้านี่ สิใส่เป็นปุ๋ยฮับห่วงได้บ่ อืม ก็ถามว่ามันใส่ได้ไหมคือมันก็ปุ๋ยรับรวงมันก็ใส่ได้หมดเลยพี่น้องใส่ได้หมดทุกสูตรนั่นแหละ แต่ทีนี้ มันต้องถามว่ามันเหมาะสมไหมเออเหมาะสมไหมเออก็อย่างเช่นว่าเราใส่ปุ๋ยสูตรสิบห้า สิบห้า สิบห้านี่เสมอทุกตัวเนี่ย เออถามว่าข้าวมันจะกินได้ครบทุกตัวไหม มันก็กินได้ไม่ครบทุกตัวหรอกพี่น้องคือผมก็เคยยกตัวอย่างไปแล้วแหละว่าปุ๋ยสูตรสิบห้า สิบห้า สิบห้าเนี่ย เปรียบเทียบใส่คนก็คือ เออข้าว หนึ่งถ้วย แกงหนึ่งถ้วย น้ำหนึ่งถ้วยเอา แล้วให้เรากินเนี่ยเราคิดว่าเรากินหมดไหม แม่นบ่เฮาเรากินไม่หมดหรอกพี่น้องเพราะว่าถ้วยหนึ่งกับบักใหญ่หนึ่งแม่นบ่ข้าวหนึ่งถ้วยเอา แล้วก็ไอ้ กับหนึ่งถ้วยเออแล้วก็น้ำอีกหนึ่งถ้วยเออรวมเป็นสามถ้วยเท่ากันเป๊ะเลยเนี่ย แล้วพี่น้องคิดว่าพี่น้องจะกินหมดทั้งสามตัวไหม มันกินบ่หมดดอกพี่น้อง เหมือนกันกับข้าวนี่ถ้าเราใส่สูตรเสมอเนี่ยสิบห้า สิบห้า สิบห้าเนี่ยมันกินไม่หมดหรอกพี่น้องเออเพราะฉะนั้นเนี่ยพอมันกินไม่หมดนี่ เขาเอิ่นว่ามันจะเป็นอะไรนะ มันเป็นไอ้ปุ๋ยปรปักษ์นะพี่น้องปุ๋ยปรปักษ์ก็คือถ้าเราใส่ตัวไหนอีกตัวใดตัวไหนตัวใดตัวหนึ่งมันเยอะเกินจนเกินไปเนี่ยมันสิไป drop มันจะไป drop ธาตุอีกตัวหนึ่ง เออคือกันคือจังเฮาคนเนี่ยเหมือนกับคนเรามี มีข้าวหนึ่งถ้วยกับหนึ่งถ้วยน้ำหนึ่งถ้วยเนี่ย ถ้าเรากินน้ำเยอะปุ๊บเนี่ย ข้าวกับกับเฮาสิกินบ่ได้เลย แม่นบ่ แต่แต่อีกอันหนึ่งถ้าเรากินข้าวเยอะปุ๊บเนี่ย กับกับน้ำเฮาก็สิกินได้น้อยลง อืมแม่นบ่เพราะฉะนั้นน่ะเวลาการพิจารณาใส่ปุ๋ยก็คือกันนั่นแหละพี่น้องเออเหมือนกันนั่นแหละเออถ้าสูตร สิบห้า สิบห้า เนี่ย ถามว่ามันเหมาะสมไหม ในความคิดผมนะ มันก็ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่พี่น้อง เพราะว่าอะไร เพราะว่าไอ้ตัวกลางเนี่ยพี่น้อง ไอ้ฟอสฟอรัสนี่แหละเออคือมันมันผมคิดว่ามันมันมันบ่ค่อยมันไม่ต้องจำเป็น มันไม่จำเป็นต้องเยอะขนาดนั้นก็ได้พี่น้อง เพราะว่ามันมันเลยระยะที่จะเราจะต้องไปบำรุงรากแล้วนะเออเราก็ต้องลดลดลงมาหน่อยเออแม่นบ่เหมือนกันกับข้าวสามข้าวน้ำอาหารสามอย่างนี่แหละเฮาสิลดตัวใดเอาเออเราก็อาจจะลดไอ้น้ำลงมาหน่อยก็ได้แม่นบ่เออลดน้ำลงมาหน่อยก็ได้เออเพื่ออะไรเพื่อที่ว่าจะได้กินข้าวเออกับกินกับได้เยอะหน่อย แม่นบ่เฮาเฮาก็ต้องเบิ่งหน้างานนะพี่น้อง เราก็ต้องมาพิจารณาดูว่าข้าวเนี่ย ต้นข้าวเราเนี่ย ในช่วงที่จะใส่รับรวงเนี่ย ข้าวมันควรจะต้องการตัวไหนเออควรจะต้องการไนโตรเจน แม่นบ่หรือว่าควรจะต้องการฟอสฟอรัส หรือว่าควรจะต้องการโพแทสเซียม แม่นบ่เฮาก็มาพิจารณาเบิ่งว่าเฮ้ยช่วงที่ข้าวมันจะถอดรวงเนี่ย ช่วงที่ข้าวมันจะตั้งท้องเนี่ย มันจะต้องสังเคราะห์แสงแม่นบ่สังเคราะห์แสง ก็คือสังเคราะห์แสงก็คือตัวไหนล่ะก็คือไนโตรเจน ก็คือยูเรีย มันต้องการแน่นอนแม่นบ่แล้วก็อันที่สองก็คืออิหยังล่ะ ก็คือโพแทสเซียมเออโพแทสเซียมตัวท้ายเนี่ยเออตัวท้ายโพแทสเซียมเนี่ยมันต้องสังเคราะห์แสงเพื่อสร้างแป้งแม่นบ่เพื่อที่สร้างเพื่อที่สร้างเมล็ดแม่นบ่ส่วนไอ้ตัวที่สองเนี่ยไอ้ฟอสฟอรัสตัวกลาง ส่วนไอ้ตัวกลางเนี่ยฟอสฟอรัสเนี่ยมันมันจำเป็นไหมพี่น้องลองพิจารณาดูฟอสฟอรัสมันก็เร่งรากแม่นบ่เร่งรากเสริมรากเออให้ให้รากมันชอนไชไปเยอะน่ะพี่น้องคิดว่ามันมันควรจะมีเยอะไหมผมว่าอายุข้าวมันก็มันเยอะแล้วนะรากมันไปทั่วถึงไหนแล้วนะเราไม่ต้องไปบำรุงขนาดนั้นแม่นบ่เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวกลางนะเราไม่ต้องไปเอาเต็มให้สิบห้าก็ได้พี่น้องเออถ้าจะเหมาะสมถ้าจะใส่ว่าสิบห้า สิบห้า สิบห้านะผมว่าสิบห้า ห้า สิบห้าแบบนี้จะดีกว่ามันมันจะมันจะสมดุลกันดีกว่าพี่น้องเออเพื่ออะไรเพื่อให้มันมันมันมีประสิทธิภาพนะพี่น้องเพื่อไม่ให้มันเขาเอิ้นว่าเอิ้นว่าเป็นปุ๋ยปรปักษ์อืมแม่นบ่เออเพราะฉะนั้นนะพี่น้องลองพิจารณาเบิ่งพี่น้องพิจารณาดูเออถามว่า ชาวนาเฮาเนี่ยส่วนมากเนี่ย เราไม่ได้คิดลึกขนาดนั้นไง ไม่ได้คิดว่า เฮ้ย ใส่ปุ๋ยแล้ว มันจะกินหมดไหม หรือจะกินไม่หมด แต่ชาวนาเราน่ะคือ เอิ้นว่าหยังล่ะ เคยใส่ยังไงก็ก็ใส่อย่างนั้นน่ะ โดยไม่ได้พิจารณาดูหน้างาน เออเหมือนที่ผมยกตัวอย่างให้ดูว่า สูตร สิบห้า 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 เสมอกันทุกอย่างเออข้าวถ้วยหนึ่งน้ำถ้วยหนึ่งกับถ้วยหนึ่งเงี้ย พี่น้องคิดว่าพี่น้องจะกินหมดไหมล่ะ เออพี่น้องต้องพี่น้องก็ต้องมาดูแหละว่า อันไหนมันมันควรสิให้ความสำคัญ อันไหนข้าวมันควรจะต้องการเออเพราะฉะนั้นพิจารณาดูคร่าวๆก็มันต้องการไนโตรเจนกับไอ้โพแทสเซียมตัวท้ายแม่นบ่ส่วนตรงกลางอะฟอสฟอรัสเนี่ยมันน่าจะต้องลดลงหน่อยแม่นบ่พี่น้อง เพราะฉะนั้นน่ะ พี่น้องลองเอาไปพิจารณาเบิ่งพี่น้อง แต่ถามผมว่า สิบห้า สิบห้า สิบห้าน่ะใส่ได้ไหม มันใส่ได้พี่น้อง ใส่ได้แต่ว่า ผมคิดว่ามันมันก็มันก็ไม่ค่อยเหมาะนะพี่น้อง มันก็ไม่ค่อยเหมาะ อืมแต่ถามว่าใส่ได้บ่บ่มีจริงๆก็ใส่ได้พี่น้องอืมใส่ได้ มันก็คือว่าเนาะ มันหาปุ๋ยไม่ได้ก็ไม่รู้จะทำยังไงก็ต้องใส่ไปแม่นบ่เออแต่พี่น้องก็ลองคิดคิดดูความคุ้มค่านะพี่น้องปุ๋ยสูตร สิบห้า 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 นี่ มันก็ไม่ใช่ถูกๆนะกระสอบละพันนะเออแม่นบ่กระสอบละพันนะแล้วถ้าเราไปซื้อสูตรอื่นล่ะที่ไม่ใช่ สิบห้า สิบห้า สิบห้าน่ะเออแต่ว่าข้าวมันมีข้าวมันได้กินอืมข้าวมันได้เอานำไปใช้ได้เกิดประโยชน์สูงสุดอืมทั้งๆที่ราคาก็สูตรอื่นก็พอๆกันกับ สิบห้า สิบห้า แต่ทีนี้การกินการนำไปใช้ของต้นข้าวมันได้ประโยชน์สูงสุดกว่านะพี่น้องก็ลองพิจารณาเบิ่งพี่น้องเออทำนาไม่มีผิดไม่มีถูกหรอกอืมเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นเออแล้วคลิปที่ผมพูดมาก็ไม่ต้องเชื่อผมพี่น้อง ผมอยากจะให้พี่น้องลองไปคิดวิเคราะห์แยกแยะดูเออวิเคราะห์ดูว่าที่ผมพูดมาเนี่ยมันใช่ไหมเออสูตร สิบห้า สิบห้า เสมอเนี่ย อืมแล้วก็มาเปรียบเทียบใส่ตัวเราเองเนี่ย ว่าถ้าเรากินอะไรที่เสมอเสมอกันสามอย่างนะคิดพี่น้องคิดว่าจะกินหมดทั้งสามอย่างไหมเดี๋ยวลองพิจารณาเบิ่งพี่น้อง โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้เล่าสู่กันฟังซ้ำนี่แหละ